สวัสดี สวัสดี เย่ a person ใน ใน ในทุกๆวันและทุกๆทาง ฉันเพิ่ม เพิ่มพลังให้กับตัวเอง โดยการเพิ่มมูลค่าให้กับผู้อื่น คำถามถามว่าแล้วจะเพิ่มมูลค่าให้กับผู้อื่น ไปหาพระแสงอะไร ไม่ใช่พระแสงยากร มนุษย์มีความสุข มีความเจริญก้าวหน้า เมื่อมนุษย์ทำสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่น เช่น ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เช่น ทำข้าวไข่เจียว ให้ใครบางคน ช่วยคนแก่ข้ามถนน สอนทำคุกกี้ พวกเราไม่ได้อยู่ อยู่ไปวันๆนะเว้ย อยู่ไปเพื่อตัวเองนะเว้ย การอยู่เพื่อตัวเอง มัน มันไม่ก้าวหน้า ได้ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อใครบางคน พัฒนาเขา สอนเขา ให้พลังเขา ให้พลังเขา มนุษย์มักจะห่อเหี่ยว มันจะมีเรื่องเหี่ยวๆอยู่ตลอดเวลา เช่น ไอ้คนรอบข้างเนี่ย มันจะเหี่ยวๆเลยมาแบบ อ่า อยู่อย่างนี้ก็ดีแล้ว อ่า ไม่มีใครเขาทำกันหรอก อ่า ไม่มีวาสนา แล้วก็ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน ไอ้พวกเนี้ยอย่าไปเชื่อ ไอ้พวกเนี้ยอย่าไปเชื่อ ตัด President ตัด ตัดออกไปเลย ตัดออกไปไกลๆเลย อะไรที่เพื่อนๆฟังแล้วหดหู่ อะไรที่เพื่อนๆฟัง ฟัง ฟัง ฟังแล้วมัน มันไม่เป็นพลังงาน ไอ้พวกนี้ต้องเข้าหูซ้ายทะลุออกหูขวา หรือ หรือปิดหูเลย หลับตา ไม่ฟัง อะไรนะ พระปิดตาใช่ไหม เพราะพวกนี้มัน มันฉุดให้เสื่อม เสื่อม ถดถอย มนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในตัวมนุษย์ เอ่อ the goal seeking mechanism goal seeking mechanism มันจะพยายามเล็ง เล็งไปที่ ที่เป้าหมายอะ มนุษย์มันจะพัฒนา กลไกตัวนี้ซ่อนอยู่ภายใต้จิตใต้สำนึก ภายใต้จิตใต้สำนึก ค่อยๆ ค่อยๆฝึกมัน ฝึก ค่อยๆฝึก ต้องไปแล้ว ต้องไปม็อบ ต้องไปม็อบ ม็อบ ยี่สิบสี่ มีนาคม ราชประสงค์ แล้วพบกันนะจ๊ะ เย้ อย่าพูดสเปดิน